ก็ หวัดดีนะครับหวัดดีผู้ชมนะครับผมนะก็ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอา อะไรวะเนี่ย <laughs> มันยังเช้าอยู่ครับทุกคนครับมันยังจูนไม่ค่อยได้นะทุกคนนะโอ้โห นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาเทรลเลอร์เนี่ยไปลากรถเกี่ยว รถเกี่ยว รถเกี่ยวอะไรวะนะ รถเกี่ยวป.เจริญการช่างนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ที่น้องเขาให้มานะผมน้องอะไรปัญญาอะไรสักอย่างเนี่ย ปอปลาอะไรนี่แหละขอบคุณมากนะครับทุกคนครับโอ้โห <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะเอารถ ลากเทรลเลอร์ไป ลาก ป.เจริญการช่างตู้แอร์นะทุกคนนะตู้แอร์มาช่วยป.เจริญการช่างตู้แอร์นะครับทุกคนนี่นะครับผม ต้องประดุมคนนี้ไปเลยนะครับทุกคน เนี่ยหน้าพื้นที่รถของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับเดี๋ยวจะไปขึ้นข้างล่างเลยเนาะนะครับไปขึ้นข้างล่างเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่ครับป.เจริญการช่างครับทุกคน เฮ้ยอันนี้เป็นรถเกี่ยวคันแรกนะครับ ของเราเลยแล้วกันนะทุกคนนะนี่ ลืมกันหรือยังครับกับคันนี้นะครับทุกคนเฮ้ โหสวยชิบหายเลยนะครับทุกคน นี่ครับขึ้นรถกันเลยนะครับทุกคนสตาร์ทเครื่อง โอเค โอ้โหเสียงแต่มันโคตรดังเลยนะทุกคน เนี่ยผมหัวเก่งว่าจะปรับ ลงอันนี้นิดนึงนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ปรับ อันนี้เลยนะทุกคนครับ <laughs> ผมยังไม่ได้ปรับไอ้เนี่ย ยังไม่ปรับตั้งค่าไม่รู้มันปรับตัวไหนนะใครรู้บอกใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะปรับหัวเก๋งตรงเนี้ย เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันกับหมุนกล้องเนี่ยนะหัวเก๋งเนี่ยนะครับมันเป็นตัวเดียวกันกับหมุนกล้องนะครับเนี่ยเห็นไหม ผมจะปรับแป้งก่อนจะอัดคลิปนี่ผม <laughs> นั่งปรับตั้งนานครับทุกคนครับ ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์กันเลยเดี๋ยวมันดังกันไปไหมเสียงเกมเนี่ยเดี๋ยวลงให้ สักประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเกมมันดังเกินไปนะทุกคน <laughs> เสียงรถมันดังนะทุกคนนะ โอเค ถอยมาเลยถอยมาเลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยบ้ากลางอุ้มทำไมวะเนี่ยโอ้โห นะครับผมดับเครื่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เก็บอุ้มหน่อยละกันเอ้ยเก็บหัวเก๋งหน่อยละกันเดี๋ยวมันเกาะสายไฟนะทุกคนนะ โอเคต้องหมอบลงหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับทุกคนครับหน้างานก็อยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับผม จะดับเครื่องทำไมวะเนี่ยโอ้โหดับเครื่องแล้วมันกว่าจะสตาร์ทได้ดูติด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 อะไรก็ไม่รู้นะ ครับโอเคสตาร์ทได้แล้วครับไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ วันนี้ก็2คันนะทุกคนนะออกเกี่ยว2คันเลยนะเป็นตู้แอร์ทั้งหมดเลยนะ นี่โอ้โห ไปกันเลยครับไปกันเลยครับ โอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้เดี๋ยวดู อู้ทำไมมันเลี้ยวแรง ผมกลัวเลี้ยวแรงมันจะไอ้นี่ดิ มันเบรกไม่ค่อยอยู่นะทุกคน <laughs> มันเบรกไม่ค่อยอยู่ ไปเลยครับนะเดี๋ยวเดินทางกันเลยโอ้ดูในกระจกเห็นสายพานด้วยนะเนี่ยทุกคนนะครับทุกคน นะครับไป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  โอ้เสียงรถเบาชิบหายเลยว่ะเดี๋ยวเสียงรถขึ้นอีกก่อน เบามากเลยนะครับทุกคนครับโอ้โห นู่นครับหน้างานเราอยู่นู่นครับไกลพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะเอารถเกี่ยวลงตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลากเข้าไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปลงข้างในก็ได้นะครับรถเกี่ยว หรือว่าจะลงตรงนี้ลงตรงนี้นะปลอดภัยสุดแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปเอาแล้วกันนะครับนี่นะครับผม ปึ๊บโอเค รถลากเราก็อยู่ข้างในนะทุกคนนะ โอเคจอดไว้นี่แหละ จอดอีกโอเค ดับเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับผม แหว หางก็ลงอยู่นะครับผมหางก็ลงอยู่นะครับไปเดี๋ยวขับรถกันเลยอันนี้ป.เจริญการช่างนะทุกคนนะ นี่ครับเดี๋ยวไปจอดเปรียบเทียบกันด้วยแล้วกันนะทุกคนนะโอ้ย ปื๊บตัดเครื่องกันเลย นี่ครับผม ปื๊บ หัวเกี่ยวขึ้นนะครับผม อ๋อกูจะดับเครื่องทำไมไม่ได้โอ้โหอะไรวะเนี่ย วันนี้ป.เจริญการช่างมาช่วยนะทุกคนนะดูดิ สวยงามมากนะครับ ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับทุกคน นู่นครับก็ไกลพอสมควรนะครับนี่ผมก็จะเดินทางลัดป่าลัดดงไปเลยนะทุกคนนะ จวดไปเลยครับผม โอ้ไอหัวเก๋งคันนี้จะยกได้ต่ำกว่าปานเจริญการช่างนะทุกคนนะ จะยกได้ต่ำกว่า ไปเลยครับไปเลยครับ จวดเลยครับทุกคนครับ อาจจะไกลไกลนิดนึงนะทุกคนนะ <laughs> ไกลนิดนึงเลย ว้า นู่นอยู่ตั้งไกลนู่นเห็น ปานเจริญการช่างแล้วนะครับทุกคนครับนี่ปานเจริญการช่างนี่เพิ่งออกอู่มาสดๆร้อนๆนะครับทุกคน แต่ว่าไอ้ปานเจริญการช่างนี่ออกมาจนเก่าแล้วนะทุกคน <laughs> คือรถเกี่ยวเราตอนนี้เยอะมากครับทุกคนครับนี่ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูทุกค่ายเลยนะครับทุกคนครับนี่ ทุกค่ายก็ไม่ไหวแล้วมันเยอะเกินนะครับทุกคน เยอะเกินเยอะเกิน เดินช้าจังวะ ก็เร็วอยู่นะทำไมมันช้าจัง คือรถลากไม่สามารถลงน้ำได้ครับแต่ว่ารถเกี่ยวลงน้ำได้แล้วกันนะครับ ลงน้ำได้เราก็เลยเดินลัดมาเลยแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าตรงนี้รอยเรามาเกี่ยวนะครับลุม3คัน ใครจำได้ก็จำได้นะใครจำไม่ได้ก็จำไม่ได้นะทุกคนนะ <laughs> ครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีงานลุมครับเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวมีงานลุมแน่นอนครับไม่รู้จะรุ่นไหนนะทุกคนนะนี่ ใครอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปีนคะนาให้ดู ปีนคะนาโชว์ให้ดูนะครับ มาถึงก็ปีนคะนาเลยอ่ะเป็นไงล่ะ สบายครับโอ้หน้ากระแทกดังปักเลยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวมาจอดเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับทุกคน โอ้โหอะไรกูเกลียดมากเลยหมุนกล้องไม่ได้เดี๋ยวโอ้โหมันต้องโดดรถใหม่ นี่ครับจอดเปรียบเทียบกันทุกคนนะอันนี้คือจอดเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ จอดเปรียบเทียบกันนะครับปอเจริญการเอากากู้ให้ดูนะครับผมนะ นี่ครับปอเจริญการช่างกับปานเจริญการช่างนะครับ ต่างกันแค่สระอานอหนูครับทุกคนครับ <laughs> แล้วดูความต่างครับ แล้วดูความต่างนะครับทุกคนนี่ครับดู อันดับแรกคือท่อพาดนะทุกคนอันนี้เป็นตัว 2018 นะ ถ้า 2021 มันก็ จะพาดจะเป็นตัว ไอ้นี่เหมือนกันนะครับเป็นตัวไอ้ท่ออยู่ในอุ้มเหมือนกันแล้วกันนะทุกคนนะ เสียงแต่ก็เหมือนกันครับอู้ข้างๆนี่แต่ปานเจริญการช่างนี่จะสวยกว่านะทุกคนนะ ข้างๆนี่แทบจะคล้ายๆกันเลยนะทุกคนนะ <laughs> แทบจะคล้ายกันเลยดูหลังเครื่องดิ เดี๋ยวผมพาลงมาดูเลยนี่ลงมาดูเลย นี่ดูข้างหลังเครื่องดิ คล้ายนะครับคล้ายแต่ไม่เหมือนนะทุกคนนะ คล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ คล้ายๆกันตูดก็คล้ายๆกันนะครับ รู้สึกว่าตูดปอเจริญการช่างนี่จะสวยกว่านะทุกคนโอ้เลดเงาวับเลยนะทุกคนโอ้โห ครับแม่สองยักษ์ใหญ่มาเจอกันครับวันนี้นะครับทุกคนจะเป็นไงบ้างครับก็รอติดตามชมแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> สองยักษ์ใหญ่เลยนะผม ไป เดี๋ยวผมจะกลับ ผมจะขับรถอะไรดีทุกคน ขับรถอะไรดีขับปอเจริญการช่างนะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราขับปานเจริญการช่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปขับ ปานเจริญการช่างให้ AI ขับแล้วกันนะทุกคนนะ หรือเราจะขับ ผมขับอันนี้ดีกว่าผมขับ ปานเจริญการช่างดีกว่านะครับทุกคน <laughs> ปานเจริญการช่างสวยดีว่ะโอ้ยสวยมากแบบ โอเคผมจะให้ AI ขับปอเจริญการช่างแล้วกันนะทุกคนนะครับ โอ้เสียงแม่งโคตรนิ่มเลยอะ เสียงอย่างนิ่มอะทุกคนโอ้โห เสียงอย่างนิ่มเลยนะครับเอาเดี๋ยวยังไม่กระจายยังไม่กระจาย เสียงแม่งอย่างนิ่มอะทุกคนดูดิ ข้าวโคตรดีอะทุกคน <laughs> แมปนี้นี่ผมแบบเกี่ยวมันข้าวดีจัดอะทุกคน ข้าวแม่งอย่างดีเลยครับโอ้โหดู นี่ครับปานเจริญการช่างจะอันนี้จะหมุนเร็วกว่านะหัวเกี่ยวนะทุกคนนะ หัวเกี่ยวจะหมุนเร็วกว่านะครับ ดูมันจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ดู เนี่ยครับงานลุมสองคันเลยทุกคนโอ้โห โอ้เลี้ยวขวาเว้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมาขวาดิป้าผมก็เลี้ยวขวาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาตัว บังคับไอ้นี้ใหม่แล้ว <laughs> โอ้โหแป้งยังใหญ่เลยครับทุกคนครับ มาดูกันว่าคลิปนี้เราจะเสร็จหรือเปล่านะทุกคนนะ <laughs> มารอดูกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้กัน ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับ ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ไปแบบเร็วๆไปเลยนี่มันต้องคนหนุ่มคนนี้ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย โอเค ไปแบบเร็วๆเลยครับทุกคน โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านปอ สวัสดีครับท่านปอนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปขับปอเจริญการช่างนะทุกคนนะ สลับกันสลับกันนะครับ นี่โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้ความเร็วไม่แพ้กันเลยนะทุกคนนะโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ยเกี่ยวไม่สะอาดอีกโอ้โหมาแต่โม้ ความเร็วไม่แพ้กันเลยครับ ไปเดี๋ยวเราขับ ปอเจริญการช่างนะทุกคนนะ โอ้โหหมุนกล้องไม่ได้กูยังเกลียดเลยเฮ้ยเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน นะผมจะขับไปเจริญการช่างนะทุกคนนะสลับกันสลับกัน <laughs> นี่มา ลุมสองคันเลยทุกคน ปึ๊บมา ความเร็วนี่ไม่แพ้กันเลยครับ ไปกันเลยอ๋อ แต่ตัวนี้จะหมุนช้ากว่านะไอตัวหัวเกี่ยวตัวนั้นจะหมุนเร็วเกี่ยวมันดีนะครับ โอ้เสียงเร้าใจมากครับทุกคนครับ เอาทำไม มันยกปากอย่างนั้นนะอ๋อมันเบี้ยวมันเบี้ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรครับให้มันเกี่ยวไปเถอะนะครับทุกคน เนี่ยครับโอ้โหสองคันครับทุกคน แวบ ไปเลยลูกพี่ เดี๋ยวรอลูกพี่ก่อนนะครับรอลูกพี่ก่อนรอลูกพี่ก่อนนะครับทุกคน มาลูกพี่มา มาเร็วเร็วเร็วลูกพี่เร็ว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  โอ้โหลูกพี่ยังเกี่ยวอย่างช้าเลย เร็วดิลูกพี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นแหละโอ้ลูกพี่เร่ง speed แล้วทุกคน โอ้ลูกพี่ เราก็เร่ง speed ด้วยนะครับนี่ มาแล้วมา โอ้ลูกพี่มันไปเร็วที่ป่ายเลยทุกคนโอ้โหดูดิ ไปอย่างเร็วอะ ไปเร็วกว่าเราอีกมั้งเนี่ย แวบเรียบร้อยครับผม มาแล้วลูกพี่เร็ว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 ลูกพี่ โอ้ลูกพี่ไปเร็วมากทุกคนครับโอ้โหอันนี้ตัวปอยเรือนการช่างเป็น2019นะทุกคน ก็ห่างกันปีหนึ่งนะครับนี่ ห่างกันปีหนึ่งนะครับ เร็วเร็วเร็วลูกพี่ เร็ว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 นะทุกคนนะ โอ้โหข้าวเป็นข้าวดีจัดอ่ะทุกคนดูดิ โอ้ลูกพี่เราเร่ง speed แล้วทุกคนโอ้โห เนี่ยไปแล้วครับไปแล้วครับ เร่ง speed เฉยเหรอลูกพี่เรานะครับ อ๋อ เกี่ยวไปสองคันเลยทุกคนเนี่ยดูดิ โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะเก็บงานแล้วทุกคน ผมจะเก็บงานแล้วนะครับ เก็บงานแล้วนะผมเก็บงานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวฝั่งนู้นต่อแล้วกันนะทุกคนนะ ข้าวไม่ดีจัดชิบหายเลยว่ะ สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โห สวยจัดอะข้าวอะทุกคน ทำข้าวต้องได้แบบนี้นะทุกคนนะโอ้โห สวยจัดอะ โอ้โห นี่คือปอยเจริญการช่างนะทุกคนนะ นี่ พี่ปานเรามาแล้วพี่ปานอ่ะ <laughs> พี่ปานมาแล้วครับทุกคนครับ โอ้สวัสดีครับพี่ปานครับสวัสดีครับโอ้โหเราอ่านได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ยกูลืมแล้วเนี่ย15 นาทีโอเคยาวไปครับผมนะ คิดว่าจะเสร็จไหมเนาะแปลงนี้เนาะ พี่ปานเร็วๆพี่ปาน <laughs> พี่ปานพี่ปาน ปานเร็วๆพี่ปาน <laughs> เร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็ว เนี่ยครับเดี๋ยวลอง โอ้พี่ปานเราช้าชิบหายไปทุกคน <laughs> เฮ้ยเกี่ยวสองคันก็มันกันนะเนี่ยเสร็จงานเสร็จเร็วด้วยนะครับผม งานเสร็จเร็วด้วยครับ ไปเลยครับผม โอ้ยพี่ปานเราซิ่งชิบหายเลยว่ะทุกคนโอ้ โหดูดิ ซิ่งมากนะครับทุกคนครับโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ ว้าว โอ้ผมเสร็จแล้วดิลูกพี่ ไปให้พี่ปานเจริญการช่างเราไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปหาตัวตั้งค่าตัวเก่งแล้วทุกคนครับ <laughs> คือผมหาทุกอันแล้วมันไม่มีอ่ะหรือผมตาถั่วก็ไม่รู้นะทุกคนครับโอ้โห อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แวบโอเค เกี่ยวแปลงนี้ต่อดีไหมเนี่ย เกี่ยวแปลงนี้ต่อดีไหมเนี่ยปีนคะนาด้วยนะครับทุกคน เนี่ยเราไม่สามารถหันซ้ายหันขวาได้เลยนะ มันจะเป็นการยกเก๋งอ่ะทุกคน จากปกติมันจะเป็นตัว ด้านซ้ายอ่ะโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงนะทุกคนครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมัน ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจนะครับทุกคน ไอ้ลุมสองคันเร็วชิบหายเลยว่ะทุกคน เร็วมากเลยครับ แวบ เร็วมากเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลยเร็วเร็วเร็วพี่เร็ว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  เดี๋ยวเราจะไปขับปานเจริญการช่างนะทุกคนนะแม่ ปานเจริญการช่างนี่เกี่ยวมันจัดอ่ะทุกคน เกี่ยวโคตรมันเดี๋ยวผมเกี่ยวตรงนี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราไปเกี่ยวตรงนู้นค่อยไปขับปานเจริญการช่างนะครับ เกี่ยวไม่สะอาดช่างมันครับทุกคน <laughs> มันปกติก็ไม่สะอาดอยู่แล้วนะครับทุกคนโอ้โห แต่ผมก็พยายามเก็บให้สะอาดนะครับ เร็วมากเลยเกี่ยวเร็วมากเลย แวบเกี่ยวไปเลยครับผมเกี่ยวไปเลย เจอ เต็มยังวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเต็มแล้ว น่าจะเต็มแล้วเหรอ เต็มแล้วเหรอวะ น่าจะยังนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปเทเลยแล้วกันนะทุกคนครับเดี๋ยวไปเทเลยแล้วกันนะครับ ลุยน้ำเลยทุกคนแน่แล้วมึงจอดทำไมวะนะ <laughs> ไอ้บ้าอ๋อมันไม่เจอข้าวอ๋อมันหาข้าวไม่เห็นนะครับ AI มันหาข้าวไม่เห็นนะทุกคน <laughs> โอ้โหไม่เห็นได้ไงว่าเต็มข้าวเต็มเลยเดี๋ยวบ้า โอเค เฮ้ยอย่าไปกระดกตูดกันเดี๋ยวโอ้โหเล่นตูดกันแล้วเลยนะครับ <laughs> ล่อตูดกันซะแล้ว นี่นะครับ มาลูกพี่เทข้าว เทข้าวลูกพี่เทข้าวมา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  โอเคผมเราก็จะเทข้าวนะครับผม เทข้าวนะครับนี่เหลืออีกนิดนึงนะทุกคนนะโอ้โหเร็วยิ่งไปเลยว่ะสองคัน เดี๋ยวเราปันจะเรือกระช่างมาเทด้วยแล้วกันนะครับผมมันเต็มมันเต็มก็เทไปเถอะนะครับ ไม่เต็มนะทุกคนนะเหลืออีกนิดนึงนะครับ 90% ปานเจริญการช่างนะทุกคน โอเค ทุกอย่างก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับแต่ว่า ตัวปานเจริญการช่างเนี่ยจะเป็นท่อแบบท่อสแตนเลสนะทุกคนนะเอ้ยเลสด้านนะครับทุกคนนี่ เลสด้านออกเทาๆหน่อยแล้วกันนะครับ แม่ว่าจะเอาคลิปนี้มันจบไม่จบครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมนะ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาลุยต่อให้มันเสร็จนะครับทุกคน <laughs> หลายคลิปแล้วแปลงนี้นะครับงานลุมนะทุกคนนะนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ